ประทับใจโบโลแคลเนี่ย ตรงไหน
ก็ ประทับใจคือผมใช้มาเนี่ย ปีนี้ปีที่4แล้วได้ผลกับ ช่วงเป็นดอกมันทำให้การผสม ดอกติดดีแล้วก็ทรงลูกออกมาสวย อย่างช่วงการขยายผล มันก็ทำให้การขยายผลเบ่งภูเบ่งลูกดีทรงสวย รองรับการเบ่งลูกที่เราอัดปุ๋ยอัดน้ำไปทำให้หนามไม่แตกคือเนี่ยคือข้อดีของเขาเลยคือแล้วทุเรียนออกมาหนามจะสวยผิวจะสวยครับ
ตอนนี้พี่อยากจะถามว่า เรื่องของปุ๋ยที่เราฉีดพ่นทางใบแล้วก็การฉีดพ่นที่ลูกเนี่ย กุ๊กเดินปุ๋ยแบบไหน
ใบเนี่ยผมจะไม่เน้นมากเท่า ลูก ช่วงแต่อย่างทางช่วงดอกเนี่ยถ้าดอกมัน ดก ผมก็จะหาสูตรเอาสูตรเสมอเอาของกิฟฟารีนเนี่ย ใช้สูตรเสมอมาช่วยทางดอกฉีดดอกเลยผมฉีดดอกโดยตรงเลยใบผมจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ พอช่วงเป็นไข่ไก่แล้วแต่งลูกเสร็จแล้วผมฉีดก็ยังเดินสูตรเสมออยู่เพื่อขยายลูกหน่อย แต่ผมช่วงนี้ผมจะไม่ใส่มากสำหรับทุเรียนสาวแล้วเนี่ยจะใส่ผมใช้อัตรา พันลิตรเนี่ยผมใส่แค่กิโลเดียว เพราะถ้าใส่มากเดี๋ยวจะขยายใหญ่แล้วก็จะยาวลูกทุเรียนจะไม่สวย ใช้สูตรนี้อยู่สูตรเสมอ พอได้สัก60 วัน พอ60 วันเนี่ย ผมจะเริ่มเพิ่มปริมาณปุ๋ยละ ที่ฉีดลูกนะผมจะเพิ่มเป็น2กิโล2กิโลต่อน้ำพันลิตรคือช่วงนี้ลูกต้องการขยายแล้วแต่ว่าโครงสร้างเขาจะสวยแล้ว ก็เริ่มขยายลูกอย่างเดียวแล้วก็ โบโลแคล ผมไม่เคยขาดเลยโบโลแคลของกิฟฟารีนเนี่ยครับใช้แล้วลูก ทรงสวยแล้วก็เบ่งลูกดีด้วย หนามไม่แตกรองรับการขยายที่ผมต้องการให้ลูกเขาใหญ่ผม แบกลูกแล้วผมอยากจะให้มันโตเนี่ยคือ ผมลดน้ำหนักแล้วก็ใส่ปุ๋ย ช่วงที่เบ่งลูกเนี่ยผมใส่เยอะนิดนึง ถ้าลูกเขาขยายเร็วหนามความยืดหยุ่นของเขามันไม่ดีเนี่ย มันจะทำให้หนามเขาแตกผมจะใช้โบโลแคล ตลอดใส่โบโลแคลมาตลอดเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พอถึงช่วงของการทำแป้ง สร้างแป้งตอนนี้ค่ะที่ใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ย สมภพใช้สูตรไหน
ก็อย่างพอช่วง60วันเนี่ย มันจะเริ่ม การขยายลูกจะสูงผมจะใช้สูตร20เสมอนี่แหละแต่ถ้าผมมองว่า หนามเขาสวยแล้วอะไรแล้ว ผมจะเปลี่ยนมาเป็นสูตร6 20 30 คือให้เขาเริ่มสร้างแป้งเร็วนิดนึงแล้วก็เปลือกจะได้ไม่หนาเกินไปถ้าใช้ สูตรเสมอยาวเกินไปเนี่ยเปลือกมันจะหนามันจะเป็นทุเรียนแบบดูทุเรียนเป็นมีเปลือกไปหายครับผมจะเอา20ไอ้6 20 30มาใช้ ก็มันจะสลับกันนะครับบางทีแล้วถ้าอย่างพอใจแล้วบางทีผมฉีด60วันเนี่ยผมฉีดเสมอไม่กี่รอบอะผมก็จะเปลี่ยนเลยเริ่มเปลี่ยนมาเลย ยาวผมยาวจนถึง ช่วง ก่อนตัดเลยเนี่ยนี่ผมก็ยังใช้อยู่6 20 30